สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อในข้อที่ 5 เนาะข้อนี้ก็สำคัญนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เนื่องจากครับโจทย์ให้สมการมาเป็นสมการของความเร่ง แต่ต้องการคำตอบในรูปแบบของความเร็วต้น ให้เงื่อนไขมาว่า t มีค่าเท่ากับ 0 กับ t มีค่าเท่ากับ 4 นั้นอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้นเพื่อให้ความง่ายต่อการอินทิเกรตและความง่ายต่อการทบทวนเผื่อใครกลับไปดูในหนังสือนะครับซื้อหนังสือมา เพื่อง่ายครับ เราก็จะให้ตัวนี้กลายเป็นอัลฟาบวกครับ ไปบวกกับตัวแกมมา t โดยไอตัวอัลฟาคือลบ4ส่วนคุณหนูแกมมานี้คือ 6 โอเคไหมครับ เราก็จะใช้ลักษณะประมาณนี้ เมื่อต้องการหา v และต้องการหา x นะครับผมต้องการหา v 0โดยให้เงื่อนไขออกมาเป็น x ดังนั้นก็เลยต้องพิจารณาโดยการอินทิเกรตกับ เรามีความรู้ว่าเฮ้ยคุณถ้าผม diff นะครับ ถ้าผม diff dv by dt นั้นออกมาจะกลายเป็น a ซึ่งมีค่าเท่ากับอัลฟาบวกกับแกมมา t อันนี้ผมกำหนดตัวแปรให้คล้ายๆกับในหนังสือนะ จะได้กลับไปทบทวนได้ง่ายนะครับผมเผื่อใครซื้อหนังสือมา โอเค dv by dt ครับทุกท่านครับ ดังนั้นผมคูณ dt ขึ้นไปครับ คูณ dt เข้าไปการจะหา v นั้นก็ต้องอินทิเกรต dv อินทิเกรตจาก v 0ถึง v ใดๆ มีค่าเท่ากับ a และไปคูณกับ dt ดังนั้นก็เกิดจากครับ ก็อินทิเกรตจาก 0 ถึง t มีค่าของตัวนี้ก็กลายเป็นแกมมาบวกอัลฟา t dt โอเคเนาะอินทิเกรตน่าจะคล่องกันนะ พวกเราไม่เจออินทิเกรตเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับ ดังนั้นอินทิเกรตฝั่งนี้เลยได้เป็น v ลบ v 0 v ลบ v 0นะครับ อินทิเกรตฝั่งนี้ออกมากลายเป็นครับ ออกมากลายเป็นอัลฟา t บวก1ส่วน2ครับ แกมมา t ยกกำลัง2ฐานเนาะนะครับ แทนค่า t แล้วก็ลบด้วย0ออกมามันก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับผม โอเค ตัวต่อมา ผมต้องการว่าไอ้ vt ตัวนี้นะครับ vt ตัวนี้มันก็คือความเร็วต้นไปบวกกับแกมมาบวกเศษ1ส่วนบวกเศษบวกอัลฟา t บวกเศษ1ส่วน2แกมมา t ยกกำลัง2ต้องการพิจารณาหา v 0แต่เงื่อนไขโจทย์บอกมานั้น บอกมาในลักษณะที่เป็น x ก็เลยต้องการหาการกระจัดอีกหนึ่งครั้ง โดยการกระจัดของเราคิดออกมาก็มีความรู้อีกว่า รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถ diff เราสามารถ dx by dt ออกมามีค่าเท่ากันกับ v Dx by dt ออกมามีค่าเท่ากับ v นะครับผมดังนั้นครับดังนั้นไอ้ v ตัวนี้เราบอกว่ามันคือความเร็วต้นบวกอัลฟา t ไปบวกกับ1ส่วน2แกมมา t ยกกำลัง2ต้องการหา x ออกมาครับ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คูณ dt ขึ้นไปทั้งหมดก็เลยก็มาเป็น dx มีค่าเท่ากับ v 0นะครับบวกแกมมา t บวกเศษ1ส่วน2แกมมา t ยกกำลัง2 dt อย่าลืมครับเราต้องการอินทิเกรตอย่าลืมขอบเขตคือจาก x มีค่าเท่ากับ0ถึง x ใดๆx 0 x เริ่มต้นถึง x ใดๆ t ก็อินทิเกรตจาก0ถึง t ใดๆเหมือนโจทย์อินทิเกรตแหละธรรมดานะครับอินทิเกรตไม่ยากเท่าไหร่สำหรับการเคลื่อนที่ในลักษณะอย่างนี้นะครับทุกท่านครับอินทิเกรตออกมาได้ออกมาเป็น x ครับ x ลบ x 0ในฝั่งหนึ่งก็ได้ออกมากลายเป็นอินทิเกรต t มันลบแทนค่าด้วย0สุดท้ายมันก็จะอธิบายไงดีนะครับสุดท้ายมันแทนค่าด้วย0สุดท้ายก็เหมือนกันอินทิเกรตทั่วไปนะครับลองแทนค่าดูนะถ้าใครไม่คล่องนะครับออกมากลายเป็น v 0 t ครับบวก1ส่วน2ครับบวก1ส่วน2แกมมา t ยกกำลัง2หาร2กำลังเพิ่มขึ้น1จำได้ไหมการอินทิเกรตนะครับตัวนี้ออกมานะครับออกมาบวกนะครับหารบวก1แล้วลงมาหารก็คือกลายเป็น1ส่วน6แกมมา t ยกกำลัง3โอเคละต้องการหาครับตัวหนังสือไม่สวยเลยนะครับต้องการหาว่าแล้วไอ้ x of t นี้นาทีใดๆมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มันก็มีค่าเท่ากันกับ x 0นั่นแหละครับและไปบวกกับ v 0 t และก็ไปบวกกับ1ส่วน2แกมมา t ยกกำลัง2แล้วก็ไปบวกกับ1ส่วน6อันนี้อัลฟานะพูดผิดอีกแล้วนะครับ1ส่วน6แกมมา t ยกกำลัง3ครับได้สมการออกมาแล้วสมการของเราออกมานั้นมันสามารถช่วยให้เราหา v 0ได้อย่างไรทุกท่านครับโจทย์บอกมาว่าเมื่อ x มีค่าเท่ากับ0เนี่ยx เมื่อ t เท่ากับ0กับ x เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ4นั้นมีค่าเท่ากันเราเลยสามารถเขียนสมการออกมาได้ว่าเราสามารถเขียนสมการมาได้ว่าเมื่อ x มีค่าเท่ากับ0กับ x มีค่าเท่ากับเมื่อ t มีค่าเท่ากับ4นี้มีค่าเท่ากันเมื่อแทนค่าออกมาเมื่อ x มีค่าเท่ากับ4นั้นมันคือ x มีค่าเท่ากับ0บวก v 0คูณอยู่กับ4ครับแล้วก็ไปบวกกับ1ส่วน2ครับแกมมา4ยกกำลัง2แล้วก็ไปบวกกับ1ส่วนพูดผิดแล้วนะครับบวกอัลฟา4ยกกำลัง2อันนี้ก็1ส่วน6แกมมานะครับ4ยกกำลัง3ทุกท่านครับ มีค่าเท่ากันกับ x 0 x 0ตัด x 0นะครับ x 0ตัด x 0ย้ายข้างสมการออกมาครับเมื่อเราย้ายข้างสมการออกมาเลยมีค่าเท่ากับว่า ดังนั้น v 0เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2อัลฟากำหนดมาเมื่อกี้ก็คือลบ4คูณอยู่กับ4ยกกำลัง2ถัดไหมอัลฟาเรากำหนดออกมาเป็นลบ4ไงตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไปบวกครับไปลบไปลบไปลบ1ส่วน6แกมมาเรากำหนดมาคือ6นะครับผมแล้วอันนี้ก็เป็น4ยกกำลัง3เอา4ลงมาหาร ดังนั้นค่า v 0ที่เราได้ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับ v 0ออกมานะครับ v 0ออกมาเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ8เมตรต่อวินาทีครับทุกท่านครับลบ8เมตรต่อวินาที คำตอบของเราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้นี่ก็คือลักษณะของ การทำนะครับเมื่อโจทย์ให้มาลักษณะที่เป็นรูปสมการของความเร่งออกมาเราก็สามารถ integrate กลับมาแต่อย่าลืมว่าการ integrate นั้นมันจะติดค่าคงที่อยู่นะครับติดค่าคงที่อยู่ไอ้พวกที่เป็นในลักษณะเป็น v 0พวกนี้ฮะเป็นค่าเริ่มต้น โจทย์ก็จะกำหนดค่าเริ่มต้นมาเราค่อยคิดย้อนกลับไปในสมการเพื่อจะหาวิธีการ แกะว่าพวกนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาโจทย์ให้โจทย์ที่เป็นเงื่อนไขออกมาเป็นเงื่อนไข A บ้างเพื่อจะย้อนกลับมาหา V เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขเริ่มต้นให้เราสามารถแกะค่าคงที่พวกนี้แทนค่าออกมาเป็นค่าที่เรารู้ได้นะครับผมก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวสำหรับข้อ5ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับในซีรีส์นี้และไปเจอกันข้อต่อไปครับผมข้อต่อไปเป็นข้อที่6ครับและเจอกันครับ